ความเงียบอันว่างเปล่า ลูน่าเดินผ่านลานกระซิบขณะที่หมึกสีดำลอยวนรอบตัวเธอ ทุกย่างก้าวของเธอทำให้โลกเงียบลงทีละน้อย เธอนั่งลง เปิดสมุดหมึกของเธอ แต่พบประโยคที่ไม่ได้เขียน เสียงที่ทำลายผนึกยังคงอยู่ เธอรู้สึกถึงภัยอันตรายที่ไม่อาจอธิบายได้ เธอไปที่ต้นไม้แห่งความทรงจำ ยางจากต้นไม้ส่งเสียงกระซิบ เสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้น และทำให้เธออยู่ในความฝันที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ลูน่าพบตัวเองอยู่ในวิหารแห่งผู้ไร้เสียง การเทศนาเริ่มขึ้น เสียงของผู้เทศนาให้เธอนึกถึงคนที่เธอรู้จักดี เธอตื่นขึ้นด้วยความหวาดกลัวและคำถาม ในอีกฝากหนึ่ง เซอรัสหมุนคาถาเข็มทิศที่แตกหักของเขา ฝูงชนแห่งเงากำลังฟังคำพูดของเขาด้วยความหลงใหล สภาแห่งการหักเหเรียกร้องความสมดุล ลูน่าถูกเตือน เขากลับมาพูดอีกครั้งแล้ว ลูน่าสัมผัสรอยแผลบนร่างกายที่เกิดจากคืนที่เซอรัสทรยศเธอทำให้เธอนึกถึงความทรงจำในอดีตที่เจ็บปวด เธอค้นพบการบันทึกโบราณคำเทศนาของเซอรัสที่ไม่เคยสิ้นสุด มันยังคงกลายพันธุ์ด้วยตัวเองราวมีชีวิต ในดินแดนแห่งกระจก ลูน่าเผชิญหน้ากับเงาสะท้อนของเซอรัส ที่ไม่ใช่ตัวตนที่เขาเป็นในตอนนี้ จันทรุปราคาใกล้เข้ามา เหตุการณ์ที่ทุกคำพูดจะกลายเป็นความเชื่อที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ในคืนเดียว ลูน่ารู้ว่าเวลาใกล้หมดลงแล้ว เซอรัสยืนอยู่ในหุบเขาแห่งความฝัน ประกาศก้องว่าความเงียบคือพันธนาการ ลูนาเรียกสิ่งมีชีวิตไร้เสียงที่เคยติดตามเซอรัส ดวงตาของพวกเขาสะท้อนเรื่องราวที่สั่นคลอนความเชื่อของเธอราวพายุ ลูนาค้นพบอักขระที่ย้อนความจริงได้ แลกกับความทรงจำอันล้ำค่า เธอยอมลบวันที่มีเซอรัสเพื่อเผชิญหน้า ฝนหมึกสีดำเทจากฟ้า อุดมการณ์ของทั้งสองบิดเบือนโลก ลูนาและเซอรัสปะทะด้วยคำพูดและความเงียบ โถงสั่นสะเทือน โลกเหมือนจะแตกสลาย เซอรัสเผยดวงตาที่สามที่จับจ้องความเงียบของลูนา ข้ามองเจ้ามาโดยตลอด คำสารภาพนั้นทั้งร้าวรานและน่าสะพรึงกลัว ปีศาจแห่งความจริงหลุดจากสมุดหมึกของลูนา ตะโกนความลับต้องห้าม ความโกลาหลกลืนกินเมือง คาถาของเซอรัสแตกร้าว คำเทศนาของเขาสั่นคลอน ความเป็นจริงบิดเบี้ยว เขาตำหนิลูนา แต่เธอรู้ว่าเขาคือต้นเหตุ ลูนานึกถึงวันที่เธอและเซอรัสเขียนคำสอนแรกด้วยกัน เธอหวังว่าการให้อภัยจะหยุดสงครามนี้ได้ สมุดหมึกสั่นในมือ หน้าสุดท้ายเผยชื่อเธอกับเซอรัส นี่คือสิ่งที่เจ้าเป็น และสิ่งที่เจ้าเลือก เมืองที่ถูกครอบงำด้วยเสียงเซอรัส ลูนาเดินผ่านฝูงชนที่ตาปิด แต่หูจับความเงียบของเธอ ลมหายใจเธอกลายเป็นบทเพลง ผู้คนร้องไห้โดยไม่รู้ตัว ความเงียบของเธอคือสิ่งแท้จริง ดวงตาที่สามของเขากระพริบด้วยความเจ็บปวด เขามองไปที่คทาเข็มทิศที่ร้าวราน คทาแตกเป็นเสียง เซอรัสทรุดลง มองมือว่างเปล่าด้วยความโล่งใจครั้งแรก เงาของลูนาแยกตัวออก มันมองเธอด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า และพูดคำเดียว เธอกอดเงาของตัวเอง และมันละลายกลับเข้าไปในร่าง ลูนาและเซอรัส ยืนใต้ต้นไม้แห่งความทรงจำ รากไม้เผยภาพวันที่ทั้งคู่หัวเราะกัน ทั้งสองมองหน้ากัน น้ำตาไหลโดยไร้คำพูด ทั้งสองยื่นมือแตะกัน แสงสีแดงเงินพุ่งออกจากปลายนิ้ว เมืองเงียบครั้งแรก ผู้คนตื่นมองท้องฟ้าด้วยความสงสัย ดวงตาที่สามปิดลง เขาหัวเราะเป็นครั้งแรก มองลูนาด้วยดวงตาคู่เดิมของมนุษย์ ลูนาเปิดสมุด ทุกหน้าว่าง เธอยื่นให้เด็กที่เข้าใจทุกสิ่ง เด็กกอดสมุด ลูนารู้ว่าเรื่องของเธอจบแล้ว แต่เรื่องใหม่เริ่มขึ้น ความเงียบไม่เคยตายในความฝัน ความจริงไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่ในวิธีที่เรานำพามัน